ได้อย่างนี้เป็นต้นนะเขาเป็นคนกระด้างเอ๊ะจะแก้ยังไง นะพ่อครูก็บอกเอาก็ต้องพยายาม นะก็ต้องพยายาม ถ้าอยากจะแก้ได้ก็ต้องพยายาม นะ ทำไมพ่อครูไม่พูดว่าตัดมาคราวเดียวเลย <laughs> ก็พยายามแหละแปลว่าท่านรู้ว่า โอ้กิเลสเนี่ยนะ มันก็มีทั้งเวอร์ชั่นตัดได้คราวเดียวมีทั้งเวอร์ชั่นมันลดไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับลำดับไงทำไมถึงต้องใช้คำว่าพยายามพระพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าพยายามใช่ไหม ใช้นะใช่ไหม ใช้นะวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรพยายามใช่ไหม ความเพียรความพยายามก็ต้องพยายามที่จะลดเพราะมันลดยากกิเลสมันลดยาก ก็ต้องใช้ความเพียรพยายาม นะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ต้องพยายามพยายามแล้วเป็นไงพ่อครูก็ขยายว่าอ้าวท่านก็ขยายว่าอ้าวแล้วความกระด้างเนี่ยมันดีหรือไม่ดีล่ะ นะแล้วความอ่อนน้อมถ่อมตนมันดีหรือไม่ดี อะไรมันดีกว่าอะไร ก็รู้นี่รู้ใช่ไหมว่าความ กระด้างเนี่ยมันไม่ดีนะ มันไม่ดีแล้วก็รู้ใช่ไหมว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมันดีกว่า มันดีกว่ายังไงก็พิจารณาไป นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องภาคเพียรพยายามใช่ไหมพอรู้แล้วเราก็ภาคเพียรพยายามที่จะ ระงับ กายวาจาใจนะใช่ไหม ตัวกระด้างลงไปพยายามที่จะภาคเพียรปฏิบัติตัวอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหม ก็ภาคเพียรปฏิบัติทางกายวาจาใจอย่างนี้เป็นต้น ก็อย่างเงี้ย ก็ใช้คำว่าพยายาม ทำไมพ่อครูไม่ใช้คำว่าตัดโชเลย <laughs> ก็มัน มันจะไปยากอะไรแล้วก็หยุดมันเลยตัดโชมันเลย แล้วก็ ตัดเลยตัวกระด้างทำเลยตัวอ่อนน้อมถ่อมตน นะ ถ้าพลังมากพอมันก็ทำได้ทันทีใช่ไหมพลังเรามากพอมันก็ทำได้ทันที พลังใจพลังปัญญามากพอมันก็ได้ทันทีและตัดโชเลยแต่ถ้ามันไม่มากพอมันได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ทันทีใช่ไหมไม่ได้ทันทีมันก็พยายาม ก็ต้องพยายามต่อเนื่องไป นะ อย่างนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็เหมือนกัน นะมันก็ต้องพยายามทั้งนั้นแหละแม้แต่ตัดโชคก็ต้องพยายามมันก็พยายามที่จะตัดโชคใช่ไหม ถ้ามัน ตัดได้ก็ตัดไปเลยมันก็พยายามเหมือนกันนั่นแหละตัดโชคก็พยายาม แต่บางทีมันพยายามแล้วมันตัดโชคไม่ได้เป็นไงก็ได้เท่าที่ได้ใช่ไหมก็พยายามลดมันลงไป พยายามที่จะลดมันลงไป แล้วก็ใช้ทั้ง กดข่มใช้ทั้ง กำลังปัญญาใช่ไหมกำลังกดข่มเรียกว่าสมถะกำลังปัญญาเรียกว่าวิปัสสนา ปัญญาที่เห็นโทษของพฤติกรรมที่ไม่ดีประโยชน์ของพฤติกรรมที่ดี โทษของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลส อย่างนี้เป็นต้นก็พิจารณาไปแล้วก็ภาคเพียรไป ถ้าเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะทำไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องตอบกับเราตัวเราเองก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แม้แต่กับผู้อื่นเป็นไงก็เหมือนกัน กับผู้อื่นเราก็จะ ถ้าเราเข้าใจก็ให้เขา แล้วก็ให้เขาพยายามในเรื่องนั้น ใช่ไหมถ้าเราเข้าใจ เราก็จะไม่ไปอึดอัดทำไมมันลดได้ครึ่งเดียววะ ทำไมลดได้แค่นี้
ที่พวกเรามาเป็น
ทำไมยังค้างๆคาๆอยู่ เฮ้ยเราก็เลิกได้ตั้งนานแล้วเรื่องนี้น่ารำคาญอย่างเลยทำไมเขา เลิกไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยหรือลดได้แค่นี้อะไรเงี้ย ก็ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะไม่มีอัตตาซ้อนอัตตา ไม่มีความอึดอัดมันก็เข้าใจ เขาลดมาได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วเราจะรู้สึกพอเพียง ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วก็ดีกว่าไม่ได้เลย แม้เรื่องนี้เขาไม่ได้เลยแต่เขาก็ได้เรื่องอื่นอยู่เรื่องอื่นเขาก็ทำได้อยู่เท่านี้ก็ดีมากแล้วเท่านี้ก็ดีมากแล้ว อย่างนี้เรื่องนี้ไม่ได้เลยก็เอารอก่อน เขาได้เรื่องอื่นอาศัยไปก่อนอย่างนี้เป็นต้นเรื่องนี้ก็เอายังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ นะเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาทุกข์เกินทน เดี๋ยวเขาก็ภาคเพียรเองเขา นะอย่างนี้เป็นต้น ถึงเวลาทุกข์เกินทนใช้วิบากหมดไปนะ กุศลเต็มรอบขึ้นมานะได้ กุศลได้ปัญญาขึ้นมานะเดี๋ยวเขาก็ภาคเพียรลดละเลิกเอง หรือเขาลดละเลิกในเรื่องนี้ได้เท่านี้เรื่องอื่นเขาก็ได้ไม่น้อยเขาก็ได้ตามที่เขาได้มาแล้วเรื่องนี้เขาลดได้เท่านี้มันก็ดีมากแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ ก็รู้จักที่เราจะมีความสุข ไม่ว่าเขาจะลดไม่ได้เขาจะลดได้นิดนึง ได้ปานกลางหรือ ลดได้หมดเลยหรือเขาเหลืออยู่น้อยหนึ่งก็ลดไม่ได้ก็ทีคันหัวใจ น้อยเดียวทำไมไม่ชนะวะ น้อยเดียวมันก็ยากนะกิเลสนะ ถ้าไม่ภาคเพียรจริงๆปัญญาไม่เต็มจริงๆมันก็น้อยเดียวก็น้อยเดียวอยู่นั่นน่ะล้านชาติก็ล้านชาติล้าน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 ชาติก็น้อยเดียวอยู่นั่นน่ะก็มี นะเอามันก็ยากนะก็ภาคเพียรเอา นะ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็อธิบายบางอย่างให้ฟังว่า โอ้เรื่องการล้างกิเลสมันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมเนาะ ล้างตัวเองได้เสร็จบางทีมันกิเลสซ้อนไป ลุ้นคนอื่น บางทีมันก็ไม่เข้าใจนะ มันไม่เข้าใจไม่เข้าใจมันก็ทุกข์ใจอย่างนั้นแหละอึดอัดอย่างนั้นแหละใช่ไหมรำคาญอย่างนั้นแหละนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นี่แหละถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองเราจะไม่เข้าใจคนอื่นในบททบทวนธรรมก็มีนะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจคนอื่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเอง ความหมายก็คือว่าเรายังพึ่งตัวเองไม่ได้ไม่เข้าใจตัวเองคือยังไม่เข้าใจกิเลสตัวเองไม่เข้าใจวิธีลดกิเลสตัวเอง นะให้มันแจ่มแจ้งนะในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นเรื่องง่ายเรื่องกลางเรื่องยากใช่ไหมเรื่องง่ายเรื่อง ยากขึ้นเรื่องยากที่สุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เราไม่เข้าใจเรื่องง่ายเรื่องยากของตัวเอง ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย มันก็จะไม่เข้าใจคนอื่นเหมือนกันนะ นี่แหละถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองเราไม่ได้ลดกิเลสของตัวเองจนเข้าใจ เราก็ไม่เข้าใจคนอื่น นะเราก็จะไม่เข้าใจคนอื่น ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะเราก็จะไปบีบคอคนอื่นอย่างนั้นนะ อย่างนี้เป็นต้น ยิ่งบางทีเราก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าไอ้ที่เราทำง่ายนี่นะก็เพราะว่าเราทำมาหลายภพหลายชาติแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้นไอ้ที่เราทำยากก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำมาหลายภพหลายชาติมันยัง ไม่ได้ภาคเพียรยังไม่ได้ชนะหรือยังชนะมาได้น้อยอยู่อย่างนี้มันก็ยาก ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไม่เข้าใจคนอื่นเหมือนกันละทีนี้ นะมันก็จะไปบีบคอคนอื่น นะอย่างนี้เป็นต้น นะ หรือไม่ก็จะไปงงคนอื่นเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้สักที นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะไปงงตัวเองงงคนอื่นอย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่เข้าใจ ตัวเองเราก็จะไม่เข้าใจคนอื่น ความหมายจริงๆหรือนะถ้าเรายังไม่เข้าใจคนอื่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเอง นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ หรืออย่างชัดเจนที่สุดก็ไม่เข้าใจตัวเองในปัจจุบันนั่นแหละว่ามันยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละอยู่ ไม่เข้าใจคนอื่นมันก็ไปยึดมั่นถือมั่นอยู่อะไรสักอย่างอยู่ตอนนั้นนะ ถ้าเราเข้าใจเขาเราจะสุขใจไม่เข้าใจเขาเราจะทุกข์ใจอย่างนั้นนะ มันก็ไม่เข้าใจตัวเองนั่นแหละ ไม่เข้าใจตัวเองอย่างนั้นนะ อย่างนี้เป็นต้น นะมันเป็นสัจจะอย่างนั้น ก็ไม่เข้าใจตัวเองณปัจจุบันนั่นแหละก็ไม่เข้าใจคนอื่นอย่างนั้นนะ อย่างเงี้ยมันก็มีเหลี่ยมมีมุมอยู่อย่างนี้แหละ นะนี่ธรรมะเนี่ยโอ้โหนะขนาดว่าฟังมาเยอะๆเดี๋ยวเนาะ พญามารก็มักลวงให้หลงทางได้เสมอ ขนาดว่าลดกิเลสมาได้พอสมควรเนี่ยมันโอ้ยังพาเราไปเหลี่ยมนั้นมุมนี้ มันยังงงได้เหมือนกันนะ งงได้เหมือนกัน พาหลงทางได้เสมอ ก็เล่าให้ฟังว่า โอ้ธรรมะนี่มันยังต้องฟังไปเรื่อยๆสนทนาธรรมไปเรื่อยๆมันจะได้เหลี่ยมนั่นมุมนี้เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยฟังวันนี้ได้เพิ่มไหมเนี่ย ได้เพิ่มนะได้ เติมเต็ม ขึ้นไปได้ทบทวนได้เติมเต็มใช่ไหมบางคนนั่งฟังในยิ้มเลยโอ้หายทุกข์เลยเราเรื่องนี้เข้าใจแล้วมันกำลังคาอยู่ในใจอยู่เลยนะ ผู้มีปัญญาก็โอ้นะกำลังคาเรื่องนี้อยู่พอดีเลย ฟังก็ใจก็หายทุกข์เลยเรื่องนี้ มีนะบางทียังไปอึดอัดเพื่อนอย่างงู้นนี้ทำไมลดได้ครึ่งเดียวทำไมอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่ไหม คือไม่เข้าใจคนอื่นอยู่อย่างนั้นนะคือเราไม่เข้าใจตัวเอง นะ ไม่เข้าใจตัวเองโดยเฉพาะไม่เข้าใจว่าเรากำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นแหละ <laughs> มันกำลังทุกข์อยู่งั้นนะ มันไม่เข้าใจตัวเองว่ามันกำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนี้แหละแท้ที่จริงก็อาศัยคนอื่นมาเป็นผัสสะเท่านั้นเอง ให้เราได้เห็นความยึดมั่นถือมั่นของเรา นะ พอเราเห็นความยึดมั่นถือมั่นของเราก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นของเราไปเราก็พ้นทุกข์โอ้พ้นทุกข์ก็นั่นแหละนั่นเราจะเข้าใจคนอื่น นะเราจะเข้าใจคนอื่น ว่าคนอื่นเขาก็ทุกข์เพราะเขามีความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันนั่นแหละไปแปลกอะไรล่ะ นะวิธีช่วยเขาก็ ช่วยเขาล้างความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ไม่ใช่ตอบสนองความต้องการของเขา ไปตอบสนองความต้องการของเขาอยู่นั่นก็เพิ่มความยึดมั่นถือมั่นอยู่ง่ายมันจะไปพ้นทุกข์อะไรนะ ก็ พาเขาล้างความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ล้างตามฐานของเขาใช่ไหมไม่ใช่ล้างตามใจของเรา ส่วนใหญ่มันเป็นนะ ล้างตามฐานของเขาหรือล้างตามใจของเราส่วนใหญ่อะนะ ล้างตามใจของเราสิใช่ไหม อยากให้คนอื่นล้างกิเลสได้ตามใจเราเนาะ มันไม่ใช่ตามฐานของเขา ล้างตามใจเราเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าใครยึดมั่นถือมั่น เรานี่แหละยึดมั่นถือมั่นให้ได้ตามใจเรา ได้ตามใจเราจะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามใจเราจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น นะ เราก็ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ส่วนเขาติดตรงไหนเขาก็ยึดมั่นถือมั่นของเขาตรงนั้นแหละใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ต้องล้างความยึดมั่นถือมั่นออกไปเหลี่ยมไหนมุมไหนในวิถีชีวิต นะ บางทีมันก็ต้องให้เวลากันบ้างเนาะให้โอกาสกันบ้างเนาะ พระพุทธเจ้าเป็นไงล่ะขนาดว่า29ปีนี่ก็เป็นวิบากชุดก่อนๆเก่าๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้6ปีสุดท้าย ก่อนจะถึงอายุ35ปีจาก29ปีไปก็6ปี ขนาดออกบวชแล้ว ยังหลงทางใช่ไหม ยังปฏิบัติผิดอยู่ตั้ง6ปี เพราะวิบากที่ไปเพ่งโทษพระพุทธเจ้าองค์กัสสปะไว้ ท่านยังต้อง6ปี มีขนาดเป็นอรหันต์มาท่านเป็นพระอรหันต์มาตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ก็ยังต้อง ใช้เวลาเนาะ ใช้เวลาที่จะใช้วิบาก ก็ต้องใช้เวลาใช้วิบาก เพราะฉะนั้น คนที่มาอยู่กับเราหรือคนที่เรารักเราห่วงใยอยู่ทางบ้านก็ตาม อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม จะให้บรรลุ พวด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 คราวเดียวเลยวันนี้นี่ได้ไหม ทุกเรื่องเลยได้ไหม บางทีแม้แต่เรื่องเดียวให้บรรลุได้ไหม บางทีมันก็ไม่ได้ใช่ไหม บางทีมันก็ไม่ได้ ให้เวลากันน้อย ให้เวลากันน้อยให้โอกาสกันน้อย นะ ให้เวลากันได้ทุกข์น้อย เอ้าให้เวลากันทุกข์น้อย แล้วจะทำไงมันยังไม่บรรลุก็ต้องให้เวลากันทุกข์น้อย นะหรือบางทีเขากำลังติดสุขอยู่ก็ให้ติดสุขไปก่อน นะ ติดสุขไปก่อน นะติดสุขเพิ่มเหตุแห่งทุกข์ไปก่อน นะ มันก็ต้องให้เวลากันหน่อยคนเราเนาะ ให้เวลากันได้เรียนรู้ทุกข์เรียนรู้สุขเรียนรู้ทุกข์ แบบโลกียะ ให้เวลากันหลงทางน้อยถ้าเขาไม่ยอมถูกทาง ก็ให้เวลากันน้อย ให้เวลาได้ชดใช้วิบากกันแหละ นะ ให้เวลาได้ชดใช้วิบากน้อย ยังชดใช้วิบากไม่หมด นะยังทุกข์ไม่พอ ยังชดใช้วิบากไม่หมด นะเขาก็ยังมาไม่ได้ นะ มันก็ต้องอดทน รอคอย ให้อภัย ทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ คนเรานะ เห็นเวลาสโลกทำอันเดียวนี่แหละนะคำคมเพชรจากใจเพชรอันเดียวนี่แหละหัวข้อเดียวนี่แหละมันโอ้มันมีรายละเอียดตั้งเยอะเนาะข้างในอ่ะมีรายละเอียดซ่อนตั้งเยอะนั่นน่ะ ก็แล้วแต่ใครจะมีรายละเอียดซ่อนอยู่แค่ไหน มีรายละเอียดข้างในคำเนี้ยมีรายละเอียดของปัญญาที่จะเข้าใจความจริงของเราและผู้อื่นนี่แค่ไหนแค่ไหน ยังมีรายละเอียดแง่นั้นเชิงนี้ แล้วก็สามารถเอารายละเอียดในบททบทวนธรรมนี่แหละนะ มาทำความเข้าใจมันมีรายละเอียดแง่ไหนเชิงไหนบ้าง นะมาสนทนากัน นะมาทบทวนมาใคร่ครวญ มาสนทนากัน มาฟังธรรมมาแสดงธรรมสนทนาธรรมกัน นะมาทบทวนธรรมมาใคร่ครวญธรรม นะเพื่อที่จะ ใช้ธรรมะได้ถูกตรงในมรรคมีองค์8สมาธินิมิตหรือมรรคมีองค์8นะเพื่อที่จะให้ชีวิตพ้นทุกข์ เนี่ยก็เป็นสัจจะอย่างนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีการฟังธรรมสนทนาธรรมกัน ทบทวนธรรมใคร่ครวญธรรมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่เราปฏิบัติมรรคมีองค์8นี่แหละ นะในขณะที่คิดพูดทำ นะ ประกอบอาชีพกิจกรรมการงานอยู่นี่แหละนะ ก็ ทำความเข้าใจให้ถูกต้องคิดพูดทำให้ถูกต้อง นะประกอบการงานให้ถูกต้องภาคเพียรมีสติ นะ มีสติปัญญา นะครับ ทำอย่างตั้งมั่นจนพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับเราก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับคนอื่นก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ นะ ความจริงชีวิตไม่ได้มีอะไรมากแล้วชีวิตเนี่ยมัน มีเท่านี้แหละมียึดมั่นถือมั่นกับไม่ยึดมั่นถือมั่นเท่านี้แหละ สองด้านแค่นี้แหละชีวิตไม่มีอื่นอย่างนี้หรอก มีแค่นี้ อยากทุกข์ก็ยึดมั่นถือมั่นเข้าไป เรื่องไหนประเด็นไหนก็ ทำไปเลยนะเพิ่มไปหลายประเด็นยิ่งดียิ่งยึดมั่นถือมั่นได้ดียิ่งทุกข์ได้ดี นะอยากทุกข์มากก็ ไม่รู้ทุกข์ได้ดีหรือทุกข์ได้ชั่วก็แล้วแต่ภาษา นะก็ยิ่งทุกข์ได้มาก ยึดมั่นถือมั่นได้มากก็ทุกข์ได้มาก ยิ่งหลายเหลี่ยมหลายมุมเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์ได้มากเท่านั้นเท่านั้นไม่ได้มีอะไรชีวิตก็มีเท่านี้แหละ อยากทุกข์ก็ยึดมั่นถือมั่นเข้าไปในเรื่องเดียวนั่นก็เอาให้มากๆมากๆหนาๆแน่นๆ เพิ่มเข้าไปอีก นะเรื่องใหม่ก็เพิ่มเข้าไปอีกหลายๆเรื่องเข้าไปอีกมันก็จะทุกข์เองมันแหละ ไม่ยากหรอก <coughs> อยากพ้นทุกข์ทำไง ก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเองก็ล้างออกไปล้างออกไปแต่แต่ละเรื่อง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 หมดทุกเรื่องก็หมดทุกข์เท่านั้นแล้วจะไม่มีทุกข์อะไร นะหมดได้เท่าไหร่ก็หมดทุกข์ไปตามนั้นตามนั้น ล้างได้กี่เรื่องก็หมดทุกข์ไปตามนั้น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  หมดทุกเรื่องก็หมดทุกเรื่องเท่านั้นเองหมดทุกทุกเรื่อง เหลือบางเรื่องก็เหลือทุกบางเรื่อง หมดทุกเรื่องก็หมดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้ายังทุกข์อยู่แสดงว่า ยังมี ความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ถ้ายังทุกข์อยู่ ทุกข์ใจอยู่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ตรวจเท่านั้นเองยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนมันจะเอาด้านเดียวเชื่อเถอะ ว่าถ้าได้ตามที่อยากจะสุขใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจ นะ ถ้าเราเอาอีกด้านหนึ่งไม่ได้ตามที่อยากก็สุขใจให้ได้โอ้โหเป็นไงหมดเลยอะไรก็ได้ใช่ไหมทีนี้มันก็อะไรก็ได้แล้วได้ไม่ได้ก็สุขใจให้ได้ก็ จบแล้ว นะจบแล้ว นะ มันก็ต้องได้อีกด้านหนึ่งให้ได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนาะจิตอาสาเรา ที่